อะไรกัน หลอมปราณขั้นเก้า เจ้ารอก่อนนะ ข้าจะไปแจ้งให้คนทราบ ไม่ต้องแจ้งหรอก พอดีข้าออกมาทำธุระที่ข้างนอกสำนัก พอได้ยินไม่ผิด เจ้าเป็นหลอมปราณขั้นเก้า คิดอยากจะเข้าสำนักสินะ ข้าน้อยคือผู้ดูแลส่วนหน้าของอี้ชิง หยางหลัว ศิษย์น้องหาน ข้าขอตรวจสอบเจ้าหน่อยได้ไหม ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา มีผู้บำเพ็ญสายมารมักจะลักลอบแอบเข้าสำนักอี้ชิงของพวกเรา พอจะใช้พลังวิญญาณได้หรือเปล่าล่ะ ได้ขอรับ วิชากระบี่ดัชนีเทพสำเร็จ นี่พลังระดับหลอมปราณขั้นเก้าจริงๆอย่างนั้นเหรอ พลังลมปราณบริสุทธิ์ไม่ธรรมดา แบบนี้ไม่น่าจะใช่วิชาสายมารแล้วล่ะ ไม่มีปัญหา ตามข้ามาสิ ข้าจะพาเจ้าไปที่หอลงทะเบียน ขอรับ นับตั้งแต่วันนี้ไป เจ้าจะเป็นศิษย์ชั้นนอกของนิกายอี้ชิง ขอบคุณมากๆ รบกวนท่านแล้วจริงๆ ขออนุญาตถามหน่อยได้ไหมครับ ศิษย์ชั้นนอกมีกี่คนอย่างนั้นหรือ แล้วถ้าหากผมจะเข้าฝ่ายในล่ะ ต้องทำยังไงบ้าง ศิษย์ฝ่ายนอกนั้นมีราวๆกว่า 2,000 คน ส่วนใหญ่แล้วเป็นขั้นสร้างรากฐานเท่านั้นถึงจะเข้าฝ่ายในได้ เพียงแต่ขั้นสร้างรากฐานนั้นยากมาก แต่ทุกๆ3 ปีจะมีการแข่งขันภายในสำนักแบบเล็กๆ ถ้าหากติด3อันดับแรกก็จะได้รับยาสร้างรากฐาน ยาสร้างรากฐานนะจะสามารถช่วยให้ระดับหลอมปราณขั้นเก้าไปสู่ระดับสร้างรากฐานได้เลย ครับ พอดีมีศิษย์ฝ่ายในเยอะหรือเปล่าครับ ข้าเองก็ไม่แน่ชัด ศิษย์ฝ่ายในของนิกายอี้ชิงนะมีส่วนน้อยและลึกลับมาก แต่พวกเราที่เป็นศิษย์ฝ่ายนอกนะไม่รู้อะไรเกี่ยวกับสถานการณ์ของศิษย์ฝ่ายในหรอกนะ ดูเหมือนนิกายอี้ชิงจะสุดยอดมากเลยนะครับ ก็ถือเป็นเรื่องปกติของนิกายอี้ชิง ทั้งในต้าเหยียนนะถือเป็นนิกายที่มีชื่อเสียงมากเลยนะ ขออนุญาตถามนะครับ นิกายอี้ชิงพอจะมีแหล่งฝึกฝนปานอัศนีปานอัคคีบ้างอยู่หรือเปล่าครับ ด้านฝ่ายนอกนะไม่มีหรอก แต่ฝ่ายในนะมีอยู่ หรือว่าคนคนนี้จะเป็นรากวิญญาณอัศนี ถ้าหากเจ้ามีรากวิญญาณอัศนีแล้วก็ลองไปยื่นคำขอกับหอผู้อาวุโสดู ไม่แน่นะ อาจจะได้รับการยกเว้นให้เข้ากลายเป็นศิษย์ฝ่ายในก็ได้ รากวิญญาณพิเศษที่หายากแบบนี้โดยทั่วไปจะได้รับการบ่มเพาะจากสำนักเป็นกรณีพิเศษ ขอแค่มีรากวิญญาณอัศนีก็ได้แล้วใช่ไหม พี่หยางรบกวนท่านชี้แนะข้าหน่อยได้หรือเปล่า ถ้าหากว่าข้าเป็นศิษย์ฝ่ายในได้แล้วก็ข้าจะไม่ลืมบุญคุณของท่านอย่างแน่นอน ไม่มีปัญหา เรื่องนี้ข้าจะช่วยเจ้าเอง เรื่องไปพูดกับหอผู้อาวุโสนะข้าจะช่วยรับรองให้เจ้าเข้าไปเป็นศิษย์ฝ่ายในแน่นอน ผู้อาวุโส มีผู้บำเพ็ญหลอมปราณขั้นเก้าอยากจะเข้าสำนักหยกพิสุ เพียงแต่ขั้นตอนนั้นขอให้ตรวจเรื่องรากวิญญาณก่อน ช้าก่อน ให้รอผู้อาวุโสใหญ่กลับมาก่อนได้หรือเปล่า ไม่ได้ มองไม่เห็นระดับของปู่ท่านนี้เลย หรือว่าจะเป็นผู้บำเพ็ญระดับสายรากฐานกันแน่ ตรวจสอบ ข้าที่มีรากวิญญาณหกแบบนี้จะถูกค้นพบหรือเปล่านะหกรากวิญญาณนั้นเป็นระดับสูงมาก ถ้าหากถูกตรวจเจอไม่ใช่เรื่องดีแน่ ระบบช่วยซ่อนด้วยนะ เปิดเผยให้เห็นทีละน้อยก็พอ แต่อย่าต่ำมากเกินไปล่ะ คนผู้นี้มีรากวิญญาณอัศนีด้วยนะ โปรดอนุมัติให้เขาเข้าไปเป็นศิษย์ฝ่ายในเถอะ จริงหรือ หายากนะนี่ น้องฮานช่วยแสดงอัศนีของเจ้าทีสิ รากวิญญาณอัคคี รากวิญญาณอัศนี รากวิญญาณวายุ
สามรากวิญญาณ
ยารวมปราณ1ขวด ป้ายคำสั่งสำนัก ถุงสมบัติ100ศิลาวิญญาณระดับล่าง เสื้อคลุมสำนักอี้ชิง เรื่องนี้จะรายงานไปให้ผู้อาวุโสใหญ่แน่ เจ้ารอเขากลับมาก็จะพาเจ้าไปยังฝ่ายในเอง เจ้าพักผ่อนไปก่อนนะ ถ้าหากมีข่าวอะไรข้าจะมาแจ้งเจ้าเอง
เฮ้อ ขนาดไม่ทันระวัง แต่ได้รับการดูแลแบบนี้ จะไม่ใช่เป็นการรบกวนการฝึกฝนหรอกเหรอ ปราณวิญญาณอัคคี ขอบคุณมากท่านปู่ ห้องน่ะข้าเลือกดีๆเลยนะ รอให้ผู้อาวุโสใหญ่กลับมาก่อน ก็จะให้ฝึกฝนรากวิญญาณอัคคีจนถึงระดับหลอมปราณขั้นเก้าแน่ๆ
แต่เราก็รู้สึกเลยได้ว่าเราแข็งแกร่งขึ้นมากจริงๆ อีกทั้งยังรู้สึกถึงอายุที่ยืดยาวมากขึ้น ตอนที่ข้าเห็นระบบครั้งแรก ข้าก็ได้ลองสุ่มมาตลอดหลายปี จนกระทั่งอายุยืนขึ้น ในอดีตชาติเนื่องจากสุขภาพร่างกายของเราไม่ดี ได้แต่นอนติดเตียงมาโดยตลอด ท้ายที่สุดก็ต้องตายตั้งแต่อายุน้อยๆ ตอนนั้นก็เลยทำให้เรารับรู้ว่าการมีอายุที่ยืนยาวนั้นนับเป็นสิ่งที่ล้ำค่าที่สุด ชีวิตนะไม่มีหนทางที่สามหรอกนะ ชีวิตนะไม่มีหนทางที่สามหรอกนะ ไม่เอาชื่อเสียงเงินทอง ไม่เอาหญิงงาม ขอแค่ได้ใช้ชีวิตอยู่นานๆก็พอ ขอโทษนะที่ทำให้เจ้าต้องรอตั้งครึ่งปีนะ ในที่สุดผู้อาวุโสใหญ่ก็กลับมาแล้วล่ะ หรือว่าเจ้าฝึกฝนตลอดไม่เคยออกจากห้องเลยสักครั้ง ลมปราณผันผวนแข็งแกร่งมาก อะไรกันผ่านไปครึ่งปีแล้วหรือเนี่ย รากวิญญาณเพลิงขั้นแปด